สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาบอกเกี่ยวกับ เรื่องที่ ไม่ได้ที่บอกว่าที่จะบอกตั้งนานแล้วแต่ผมไม่รู้จะทำคลิปลงยังไง ก็คือว่าจะบอกว่า
ค่ะ
คือที่ผมหายไปเกือบประมาณเดือนหนึ่งอะ ผมอะ จอคอมมันฟิวส์ขาด แล้วก็เพิ่งไอเนี่ยเพิ่งเอาไปเคลมเสร็จได้ไม่นานนี้เองก็ จะมาบอกข่าวสารก็คือว่าเดี๋ยวก็จะมีคลิป ลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดซับ และกดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ มาบอกเพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวก็จะลงคลิป เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวถ้าผมมีอะไรนะ มีแบบ จัดตัว เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องนั้นทีหลัง โอเค เดี๋ยวก็จะบอกว่าจะมีคลิป ลงเหมือนเดิม ตามปกติที่ผมเคยลง นั่นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ